ไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้เผยตัวคนซักทอดดีเจแมนใบเตยกำลังเป็นประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจหลังจากที่นักร้องสาวใบเตยอาสยามและสามีดีเจแมนพัฒนพลเจอหมายเรียกในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ใน 3 ข้อหาหนักซึ่งทางเพจ Facebook รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D มีการเผยกลลวงของกระบวนการขนเงินข้ามชาติพร้อมให้ข้อมูลว่านายอภิรักษ์ CEO Forex 3D มีคนที่ไว้ใจได้ 2 คนที่คอยดูแลเรื่องการเงินคือนายดารินสงวนนามสกุลซึ่งนายดารินกำลังถูกหมายจับอยู่ในตอนนี้และนายปอสงวนนามสกุลโดยมีประวัติพัวพันกับการฉ้อโกงเงินตราต่างประเทศและการขายฝากที่ดินอยู่แล้วนอกจากนี้ทางเพจยังเผยภาพของนายปอที่หลังจากเกิดเหตุและมีผู้ไปยื่นเรื่องต่อ DSI ทำให้นายปอไปที่นั่นเพื่อจัดการโยกย้ายที่ได้มาจาก Forex 3D โดยที่นายปอเป็นหัวโจกในการผ่อนถ่ายเงินออกนอกประเทศโดยใช้การแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศผ่านร้านแลกเงินและรูปนี้ก็ถ่ายได้ที่ Golden Mile Complex ชุมชนคนไทยในสิงคโปร์และเป็นแหล่งร้านแลกเงินของสิงคโปร์ด้วยนอกจากนี้ทางเพจยังอ้างว่านายปอรู้จักกับนักการเมืองระดับประเทศจนไม่มีใครกล้าแตะและต้องมาดูกันว่านายปอจะเป็น1ใน16ที่ถูกหมายเรียกหรือไม่และทางเพจยังเผยว่านายปอคนนี้คือคนที่ซักทอดใบเตยและดีเจแมนจนนำไปสู่การถูกออกหมายเรียกหากอยากรอดคุกใบเตยและดีเจแมนต้องซัดทอดนายปอให้ได้